เนี่ยเป็นรายการที่ 5 นะ เนื้อเงินขาว องค์พระธาตุพนมทองคำแท้ เหรียญพระธาตุพนมพุทธศิลป์ ฉลองพระธาตุพนมทองคำ รุ่นมหาเศรษฐี 108 นี่คือตัวอย่างจริงๆ เนื้อเงินจริงๆ แล้วก็องค์พระธาตุพนมทองคำก็องค์จริง ทางโรงหล่อส่งมาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าน้ำหนักทอง 2.15 กรัมเนี่ยเป็นยังไง เกินมานะ ปกติน้ำหนักทอง 2 กรัมทุกรายการ แต่นี่เกินมา 0.15 กรัม ดู ลองแกะดูเนี่ย งานพุทธศิลป์เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม แยกชิ้น นี่น้ำหนักทอง เนี่ย ทองคำเนี่ย พระธาตุพนมทองคำ ตรงนี้ที่เป็นทองคำเนี่ย พระธาตุพนมนี่จะน้ำหนัก 2.15 กรัม เกินมา 2 กรัมเนี่ย ใครที่บูชาไปก็จะได้กำไรนะ เพราะว่าได้ทองคำเกิน 2 กรัมนะ